เลอะไหม เลอะไหมลูก เลอะไหมครับ ชอบเล่นอย่างเงี้ยเหรอ ฮะ แยะแยะ เลอะเอ้ย เอา คุย ต้นอะไรวะเนี่ยลำไย Ozone ช่วยคุยแล้วช่วยพรวนดินแล้ว Ozone หลานยายช่วยพรวนดินแล้วเว้ยต้นอะไรวะ Ozone หลานยายช่วยพรวนดิน <laughs> โอ้ยเหมือนพี่คูก้าเลยชอบคุยดินเว้ย Ozone เหมือนพี่คูก้าเปล่าวะเนี่ย มันเป็นยังไงลูกมันเป็นไง เป็นไงลูกมันเป็นไง หืม หลานตานี่วะ หลานยายมันเป็นหลานตานี่วะ หลานตานี่วะ ชอบเลอะเลอะเทอะเทอะเหมือนตาชอบ หลานยายเอาป้าตาเอ้ยหลานช่วยพรวนดินแล้วเว้ยต้นอะไรวะเนี่ย หลานช่วยพรวนดินแล้วเว้ย หลานช่วยแดดร้อนส่อง ตาหลานช่วยพรวนดินหมดแล้ว <laughs> หลานช่วยพรวนดิน ว้าว้าฮ่าว้าฮู้ฮู้ ว้าฮู้ฮู้ ชอบจังเลยงานนี้ได้เรียนรู้กันอีกหนึ่งอย่างแล้ว แยะ แวะไหมไม่แวะเล่นดีกว่าไอ้วกไม่แวะหรอก หลานตาหลานตาครับหลานตาครับผมช่วยตาครับผม เดี๋ยวตาทำบันไดเสร็จผมจะข้ามไปฝั่งนู้นครับ ผมจะไปช่วยตาทำสวนครับ สวนมันน่าภูมิใจไหมครับตา ไม่ใช่ที่ของเราด้วย <laughs> โอ้โหหมดแล้วต้นอะไรคะเนี่ยลำไยเหรอคะ รับรองต้นนี้งามแน่ๆเลยหลานช่วยพรวนดินอยู่ แดดก็ร้อนหลังส่องเดี๋ยวดำทะมึนเนี่ยงานเนี้ย